สำหรับวันนี้ค่ะยุ่งจะพาทุกคนไปสอดรู้สอดเห็นกับแขกรับเชิญสาวสวยของเราค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราตอนนี้กำลังฮอตเลยทีเดียว และธุรกิจของเธอที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ค่ะ ก็คือการทำกระเป๋าหนัง ซึ่งธุรกิจของเธอค่ะ ไม่มีหน้าร้านขายนะ แต่ยอดขายเธอพุ่งสูงเลยทีเดียว ตามยุ่งไปสอดรู้สอดเห็นกันค่ะ ว่าเธอมีการตลาดกันยังไงบ้าง ตามไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยุ่งก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ น้องฝ้ายนิชานันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของที่ผู้หญิงสาวๆชอบมาก
ใช่ค่ะ
กระเป๋า ค่ะ อันนี้คืออีกหนึ่งโปรเจกต์ธุรกิจของน้องฝ้ายที่พี่ยุ่งมาสอดรู้สอดเห็นในวันนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ คืออะไรยังไงบ้าง
เป็นกระเป๋าทำแบรนด์ตัวเองค่ะเนื่องจาก
ค่ะ ก่อนอื่นเลยคือเราเริ่มทำแบรนด์ตัวเอง
ใช่ค่ะ เริ่มทำแบรนด์ตัวเอง ชื่อว่านิชา
ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเริ่มมาจากการที่เราอยากได้เอง
อืม
คืออยากจะมีเหมือนกับว่าไปเที่ยวมาตอนนั้นคือไปเที่ยวมาไปญี่ปุ่นแล้วเดินเยอะมากๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเดินเยอะแล้วทำไมเราหนักจังเลยมันแบบ
เวลาเรามี
มันหนักอะ
ของอะไรก็จะยัดใส่ยัดใส่
ของยัดใส่แต่ว่าทีเนี้ยไฟก็โอ้มันหนักไปเปิดดูว่าพรุ่งนี้จะแบบว่าไม่ต้องพกอะไรเยอะปรากฏว่าจริงๆแล้วอะในกระเป๋ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะมันก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างที่
ค่ะ ค่ะ เราจำเป็นต้องใช้
ที่ที่เราจำเป็นต้องใช้แค่กระเป๋าเงินเอ่อพาสปอร์ตโทรศัพท์แล้วก็ลิปสติกแต่มันหนักเพราะว่าพกกระเป๋าใบใหญ่เกินไป
โทรศัพท์ เออ
ไฟคิดว่าถ้าเรามีใบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วมันไปไหนกับเราได้ทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีก็เลย
ค่ะ
หลังจากกลับกลับจากญี่ปุ่นมาก็มาหาที่เมืองไทยว่าเอ้ยมีอะไรที่เราถูกใจบ้างจริงก็มีอะแหละพวกแบบอาจจะเป็นแบรนด์นั่นแบรนด์นี่ชอบชอบแฟชั่นแต่ก็เราชอบอะไรที่เป็น
แฟชั่นใหม่ๆเข้ามาเยอะ
traditional อะค่ะ
ๆค่ะ
เหมือนกับอะไรที่เป็น handmade ของทำมือมันมีคุณค่า
อา อา
เราก็เลยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราหาที่ถูกใจที่มันเป็นลักษณะนั้นไม่ได้ลองทำเองดีกว่า
ค่ะ ก็เลยคิดทำเอง
แต่ไม่ใช่ว่าไม่เย็บเองไม่ใช่นะคะก็เหมือนกับว่าดีไซน์ออกแบบเองแล้วก็ให้มันมีความเป็น
ค่ะ
handmade ให้มันมีคุณค่าเข้ามาก็เลยออกมาเป็นใบเล็กๆก็คือใบข้างหน้าเนี้ยค่ะก็จะเป็นหนังขนนะคะ
อืม ค่ะ หนังบวกขนด้วย
เป็นหนังเป็นขน
ค่ะ ก็คือมีหมุดด้วยให้มัน
ซึ่งมันแบบ มีหมุดให้มันมันเป็นแฟชั่นแฟชั่นช่วงที่แล้วก็คือหมุดมาแรงมากๆไฟก็เลยเอาตัวเนี้ยมาทำให้มีความสวยงามแล้วก็
mix and match จะลงตัว ใช่ ค่ะ
อะไรต่างๆที่ใช้ไฟก็ต้องคุณภาพดีเท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ รวมถึงสายเราก็จะเลือกวัตถุดิบทุกอย่างเอง
ใช่ค่ะอย่างเกรดดีคือไม่ลอกอันนี้คือเป็นเคลือบมาเลยว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเล่นกับแสงด้วยค่ะที่เราเลือกมา
อืม
ข้างในก็จะแบบ
ค่ะบุอย่างดีเลยนะ
ดูอย่างดีใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยต้องถามน้องฝ้ายก่อนว่า เราเรียนออกแบบหรือดีไซเนอร์อะไรอย่างงี้มาก่อนไหม
เปล่าค่ะ ไม่ได้เรียนทางดีไซเนอร์หรืออะไรทั้งสิ้น แต่ว่ามันเป็นแค่ความชอบส่วนตัวว่า
ค่ะ
เอ้ยเราชอบแฟชั่นนะ เราชอบของกระจุกกระจิก
อา
แล้วเราก็มีความเรื่องมากในบางอย่าง <chuckles>
ค่ะคือ detail เล็กๆอะ
ดี detail เล็กๆที่แบบเราอยากจะให้ของสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นของที่มีคุณภาพมาก
ค่ะคนที่แบบไม่มีความรู้หรือไม่ได้แบบว่าถนัดมาทางด้านเนี้ยแค่ร่างอะแล้วไปอธิบายให้ช่างฟังอะก็งงแล้วคือเราจะเรียก่ว่าโค้งแบบนี้เว้าแบบนั้นหรืออะไรยังไงคือน้องฝ้ายทำยังไงอะคะตรงจุดเนี้ย
ๆค่ะ ใช ค่ะ คือฝ้ายฝ้ายเหมือนกับอธิบายแล้วก็มีวาดรูปให้เขาฟัง
อืม
แล้วก็บอกสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเช่นกุ้นเนี่ยค่ะรุ่นเนี้ยคือกุ้นตรงเนี้ยตรงขอบเนี่ยตรงขอบเขาเรียกว่ากุ้นฝ้ายเคยใช้กระเป๋าก็มีเป็นของแบรนด์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เรื่องกุ้น ค่ะ
ใช้ไปใช้มากุ้นมันถลอก
ใช
มันเห็นเอ็นข้างใน
่ๆๆใช่ๆมันจะแบบ
แล้วฝ้ายก็จะรู้สึกว่าทำไมกระเป๋าที่เราใช้มันมีเอ็นข้างใน
อา
เราก็รู้สึกไม่ได้ละถ้าทำเองเราก็ต้องบอกเขาเลยว่าตรงกุ้นเนี่ยไม่เอาเอ็นได้ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการใช้เทคนิคโดยปอกหนังด้านข้าง
อา
ปอกหนังด้านข้างออกนะคะแต่ตรงกลางก็ยังมีหนังหนาอยู่ทีนี้พอเราห่อไอ้ข้างๆก็จะไปรวมกันตรงกลางก็จะเป็นกลมๆแบบนี้เพราะฉะนั้นกุ้นทั้งอันอันเนี้ยค่ะก็คือหนังทั้ง
ค่ะ เป็นกลมๆหนังทั้งก้อนเลย
จะถลอกปอกเปิกแค่ไหนก็จะไม่มีเอ็นโผล่มาให้รู้สึกสะดุดใจอะไรแบบเนี้ย
แล้วแล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามันต้องทำอย่างงี้อะคะ
ก็จริงๆอันเนี้ยคือฝ้ายก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อะ
โรงงานเนี่ยเขาก็จะเป็นคนไทยเหมือนกันฝ้ายก็อยากเหมือนให้ฝีมือของคนไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นฝีมือที่ดีนะ
เพราะว่าจริงๆคนไทยเรามีฝีมือในเรื่องของ
คือ ใช่คนไทยมีฝีมือนะ
การประดิษฐ์อยู่แล้วนะ
คือไม่ใช่ว่าจะต้องแบรนด์นอกเท่านั้นที่ที่แบบทุกคนแบบยกยอปอปั้นแบรนด์นอกของดียอมรับอันนี้ต้องยอมรับแต่เราก็ต้องพุชงานของคนไทยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ อะฮะ
คนไทยก็มีดีฝ้ายก็เลยมีความรู้สึกว่าเออตรงนี้แหละคนให้คำปรึกษาฝ้ายก็เป็นคนไทยผู้เชี่ยวชาญต่างๆในเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องหนังคือฝ้ายไม่ได้เรียนทางด้านหนังมาไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องเยอะฝ้ายก็ค่อยๆเรียนรู้แต่ว่าเอาเอาความที่ว่าตัวเองอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากเลือกอันนั้นเราจะใส่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
detail ตรงนี้เยอะๆเราจะคือคือพอเราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเราจะทำอะไรได้ทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ ใช่ๆถ้าพูดถึงเรื่องหนังมันมีทั้งหนังแท้หนังเทียมหนังเกรดเอเกรดบี
ค่ะ
เราเลือกยังไงแล้วเราเรานำมาใช้ยังไงให้มันแบบ
ของฝ้าย
mix and match ได้ลงตัว
ของฝ้ายหนังแท้เท่านั้นค่ะ <laughs> ก็อยากจะให้งานออกมาเป็นหนังแล้วแบบจริงๆรุ่นแรกเนี่ยมันจะมีความเป็นผ้าเข้ามาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เอาหนังมาผสมกับผ้าให้มันเกิดความหลากหลายแต่คนถามพอเราขายในโปรแกรม
ค่ะ
ไลน์ อะนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นจากคนซื้อเรียกร้องเข้ามากันเยอะมากค่ะว่าอยากจะได้หนังทั้งใบคือตรงมันมีความพิเศษอยู่แล้วตรงหนังขนเนี่ยหนังขนนี่เหมือนทองคำเลยนะคะ
อืม ค่ะ อา เพราะเวลาโดนแสงเขาจะระลึกระยิบระ
คือเวลาเขาโดนแสงบางทีเขาบางขนบางบางใบเนี่ยก็จะมีเหมือนสะท้อนกับแสงเหลือบๆแต่บางใบก็เป็นด้านๆแต่ละใบจะไม่เหมือนกันค่ะหรือแม้แต่ทางขนนะคะบางอันขนปัดไปทางนั้นหน่อย
มันหลืบได้ ใช่ อืมค่ะ
บางอันขนตรงหน่อยบางอันมาตรงกลางเป็นขวานแสก
อา
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเสน่ห์
มันคือ handmade ไงแต่ละสิ่งแต่ละชิ้น
มันคือ handmade
แต่ละอันมันก็คือจะมีจุดเด่นขอ่งเขา
ใช ใช่ค่ะ รวมถึงปากกระเป๋าอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ อา
ก็คือเป็น handmade ต้องใช้มือเย็บเท่านั้น
ค่ะ
เพราะมันเป็น
ตรงจุดนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นการโชว์ฝีเย็บตรงนี้เลย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เครื่องเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ มันต้องใช้เป็นมือคนแบบเท่านั้น
อา
ใช่ แล้วตรงนี้คือที่ไม่มีซิป เพราะฝ้ายมีความรู้สึกมันเล็กแล้วอะ ถ้าจะมีซิปอีกมัน
มันก็เกะกะไม่ถนัดเนาะ
ปากกระเป๋ายิ่งแคบ
ใช่
มีบิดอย่างงี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าเป็นกระดุมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเอาไปใช้ก่อนอย่างที่ฝ้ายบอก
ค่ะ
เราลองใช้แล้วเราก็คิด
ปรับกันอยู่
ใช่ เราก็จะมาปรับให้การใช้งานมันสามารถใช้งานได้เต็มที่จริงๆ
อา อ
แล้วสิ่งที่ฝ้ายชอบใบเล็กก็คือแบบเราได้ไปทำกิจกรรมเยอะ
ืม
เหมือนกับเดี๋ยวไปวัด คือนอกจากเราไปท่องเที่ยวแล้วอะ
ค่ะ
มันจะไม่ใช่กระเป๋าใบแรกของผู้หญิงนะใบเนี้ย มันคือกระเป๋าใบที่เราพกไปทำกิจกรรมด้วย
อืม
วันนี้ต้องยุ่งมาก วันนี้วุ่นมาก มือเราจะต้องว่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวสะพายเนี่ยแหละค่ะ
มี สะพาย
ใช
ก็คือจะคิดถึง
่
detail ทั้งในการใช้งานจริง รวมถึงความสวยงามให้มันลงตัวกันให้มันแบบ
ให้มันลงตัว
บริษัท One World Tour and Travel คุ้มค่าทุกระดับของการเดินทาง ศูนย์สอง สี่สี่แปด หกสามสามแปด ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง แผ่นดินธรรมอินตรอจำกัด ศูนย์แปดหก แปดสี่หก เก้าเก้าเก้าห้า
ฝ้ายจริงๆคือเริ่มมาจากการขายใน Instagram เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ้ายคิดว่าคนกลุ่มคนที่ตามฝ้ายอยู่อ่ะเขามีความสนใจในตัวเรา
ค่ะ อา ค่ะ
เขารักเขาชอบเขาคือเหมือนอยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนกันอ่ะเหมือนเออเหมือนทักทายกันตลอดใน
ก็คือเขาก็เป็นครอบครัวเราอยู่แล้ว
Instagram แล้วฝ้ายก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเอาตัวตนของเราใส่เข้าไปในชิ้นงานอันเนี้ยที่เราอยากจะได้ขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีกลุ่มคนที่ที่ที่ชอบความคิด
ค่ะ เขาชอบในตัวตนเรา
อ่ะชอบในตัวตนแล้วชอบในชอบเหมือนกันนะคะเหมือนชวนคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันมาใช้ด้วยกันเป็นแก๊งกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มค่ะ อันนี้คือคอลเลกชันแรก
ค่ะ คอลเลกชันนี้ออกมาประมาณพฤศจิค่ะ หน้าหนาว
ปีที่แล้ว หน้าหนาว
ฝ้ายเลยเอาขนออกมาเพราะมันเป็นหน้าหนาวมันมันเหมาะต่อมาก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็ของเยอะนะ
ขนขน อา เริ่มกลับมาเยอะอีกแล้วค่ะ
เราก็ไปกองเริ่มถ่ายละครหนัก
งานเริ่มมาแล้ว
ก็เริ่มไปกองอุ้ยตายแล้วใส่บทใส่บทในนี้ไม่ได้
แล้วก็ต้องพะรุงพะรังอีกแล้ว
เราต้องมี เราต้องหาทางให้มีมีมีกระเป๋าสำหรับใส่บทแล้วเราดีไซน์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาเป็นคอลเลกชันนี้
ค่ะ อื ม เป็น New Collection
ใช่มาเดือนมีนา
เดือนมีนา
ห่างกันก็ประมาณสามเกือบเกือบสามเดือนประมาณนั้นนะคะ
สามสี่เดือน สามเดือนเนาะ ก็คือเป็นคอลเลกชันที่สองก็คือจะมีสีสันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะก็จะมีสีชมพ
ค่ะ และสามารถใส่ของได้เยอะมากขึ้น
ู ใส่ของได้เยอะค่ะ
สำหรับใบนี้จุดเด่นเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ที่เห็นก็คือแสบตาละหนึ่ง <laughs> แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่ก็มี
<laughs>
หรือคนที่ไม่ชอบสีสันมากก็จะมีสีนี้ให้เลือก
ใช่ค่ะก็มีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลโทนวินเทจหน่อย
น้ำตาล ค่ะ
ค่ะก็ detail ใบนี้คือเหมือนกับว่าฝ้ายก็ทำออกมาใช้เหมือนเดิมใช้ก่อนประมาณเดือนหนึ่ง
อืม ค่ะ
คืออย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ได้มีไม่ได้มีซิปแต่ว่าเราจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยที่ติด
ค่ะใช่เพราะกระเป๋าเราจะไม่มีซิปนะ เพราะเราชอบแบบ
ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะเราจะรู้สึกว่าแบบเวลาจะหาอะไรเงี้ยมันหลายขั้นตอน
อย่างเงี้ยค่ะใช่มัน มันติดติด คือที่ฝ้ายใช้เองตอนแรกคือเหมือนกับตอนแรกไม่ใช่ที่ติดเป็นตัวแม่เหล็กอันนี้อันนี้เป็นแม่เหล็ก
อา ค่ะ
ติดได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นแค่ตัวเกี่ยวมันจะเป็นตัวเกี่ยวตอนแรกเลยเป็นตัวเกี่ยวตัว
อาเป็นแพ็ก
mock up ตัวตัวอย่างที่เราสั่งทำมาปรากฏว่ากลับบ้านปุ๊บจะนอนละเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เหอะ
ค่ะ พอถึงเวลาจริง ยังสนุก ยังสนุกอยู่
อ่ะก็เกี่ยวไว้วางตั้งอีกวันหนึ่งอุ้ยรีบกระเป๋า iPad อ่ะจะยัดใส่อุ้ย
นุ เกี่ยวแกะไม่ออกโอ๊ยมือเดียวไม่ได้
แกะไม่ออกติดใช่ค่ะไฟก็เลยไม่เอาละจะทำยังไงให้ตรงนี้น่าสนใจจะใส่น็อตเข้าไปเหรอหรือว่าจะยังไง
ค่ะ อืม
แต่เทคนิคที่ว่าเป็นอันนี้ค่ะมันจะออกมาเป็นนูน
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับปุ่มลงไปแล้วเป็นน็อต
มันคล้ายน็อต
มันคล้ายน็อตคือจ่ริงๆตั้งใจให้มันคล้ายนั่นแหละค่ะให้มันดูหลอกขึ้นมาเพราะว่ามันคือกิมมิคมันคือ
ใช อืม detail เล็ก
ความพิเศษว่าแบบเออแบรนด์อื่นไม่ได้มีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาให้เป็นทรงแบบนี้แล้วตรงนี้ต้องเป็นน็อตก็จริงๆเป็นเทคนิคที่ยังไม่ค่อยมีใครทำ
ๆค่ะ ใช่ จริง ๆ detail เขาอยู่ตรงไหน ข้างใน
คืออันเนี้ยข้างในก็จะเป็นช่องอ่ะเดี๋ยวเอาตัวรองออกก่อนเป็นช่องต่างๆก็จะมี
อา ค่ะ
option ในการใช้งานไฟขอเน้นการใช้งานเพราะว่า
ค่ะ
อยากจะเยอะไงอยากมีตรงนั้นตรงนี้ใส่
ตอบสนองความต้องการของตัวเองก่อน <chuckles>
ตรงนี้คือโค้ดเลยว่าตรงนี้เราต้องใส่ iPad ได้
อา
เนี่ยค่ะเวลาไปไหนมาไหน
ค่ะ โอ้
เราก็ใส่ iPad เข้าไปนะ
พอดีช่อง
เราพกได้เพราะว่า iPad เป็นอะไรที่ทุกคนมีแล้วก็คนส่วนใหญ่พกแล้วบางคนอาจจะพกแค่แท็บเล็ตแต่ว่าอาจจะเล็กกว่านี้แต่อย่างน้อยช่องที่เราทำมามันควรจะใส่ได้
ค่ะ รองรับได้
อย่างน้อยรองรับ iPad ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่องที่เป็นช่องตรงนี้ซึ่งไม่ใช่ช่องธรรมดาตรงนี้มีอีกด้านนึงมีความพิเศษ
อา อ๋อมีด้านในอีก
เพราะมันมีอีกขั้นนึง <laughs> อย่างนี้
ลึกลับซับซ้อนค่ะ
เป็นแบบชอบซ่อนของไงคะ
หาเจอไหมเวลาซ่อน
หาเจอคือส่วนตัวชอบซ่อนของก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยคนอื่นก็อาจจะอยากซ่อนของเหมือนกัน
อา อาค่ะ
งั้นเราจะต้องเป็นเหมือนกันสองข้างไม่เอาค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องข้างนี้นอกจากเราจะมีอันนี้แล้วเราต้องมีข้างในด้วยเป็นสามช่องด้วยกัน
อืม
ต้องบอกก่อนว่ากระเป๋าเนี่ยมันเป็นหนังแท้ มันยืดมันยานได้เหมือนหนังคนแก่มาก็ต้องยืดก็ต้องยานกันใช่ไหมคะ
อืม การใช้งาน
ผ้าเหมือนกัน ผ้าก็มียืดมียาวมียานดึงแล้วจะรู้ใช่
ค่ะ มีหด อือฮึ
ทีนี้หนังเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันยืดไปทางไหนหรือว่ามันมันทางไหนเป็นทางยืดของหนัง มันต้องมีทางหนึ่งที่เป็นทางยืด
อันนี้คือเราก็ต้องรู้อีก
ฝ้ายฝ้ายปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเอาค่ะเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องหนังมาก
ค่ะ
เราก็ต้องหาข้อมูลสำคัญเลยว่าเราต้องรู้ เพราะว่าเราทำอะไรอยู่เราก็ต้องเอ้ยหาข้อมูล
เพราะว่าถึงเวลา feedback กลับมาเราจะต้องตอบเขาได้ไง
เราจะต้องตอบได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือหนังมีทางยืดทางยาน ทีนี้ฝ้ายเป็นคนชอบใส่ของเยอะฝ้ายก็เนี่ยเอาคล้องแขนไปแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันหนักเกินไปมันก็จะยืด
ค่ะ อา
แล้ววันหนึ่งมันก็คงเอาเข้าไหล่ได้ด้วยซ้ำหรือเปล่า คือฝ้ายดีไซน์มาให้ไม่ต้องเข้าไหล่ได้อะค่ะ คือคิดมาแล้วว่าเดี๋ยวนั้นค่อยอธิบายว่าทำไมถึงให้เข้าไหล่ไม่ได้
อา
อ่าแต่แต่ทางยืดทางยานเนี่ยมันทำให้เรามีแผ่น
เทคนิคเยอะจริง ๆค่ะ
fix อยู่ข้างในค่ะ มันไม่ใช่เป็นแค่หนังแล้วก็มาแปะผ้าด้านใน
แล้วก็ผ้าด้านในกระเป๋าหนังด้านนอก
คือไม่ใช่ นี่มีการแปะแผ่น fix ไว้ด้านในค่ะ
คือไม่ให้มันยุย้วยยานหดตัว
ตรงนี้ ไม่ให้ย้วนเออไม่ให้ย้วย <laughs> ทุกอย่างจะต้องแบบใช้แล้วอยู่ได้นานนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ให้อยู่กับเราได้นาน
อืม ค่ะ
ความสวยของหนังอ่ะยิ่งใช้ยิ่งเก่า บางทีสีมันเข้มขึ้น แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของมันด้วยคุณภาพของ
ใช่ค่ะ หนังใช่ค่ะ
วัตถุดิบ ค่ะ
ความพิเศษของใบนี้คือหนังทั้งใบเนี่ยเราทาขอบ
อะฮะค่ะ
เนี่ยนะคะ จะมีการทาขอบหมดเลย ทาขอบไม่ใช่หนังดิบ อย่างอันนี้คือหนังดิบ
ค่ะ
นี่นี่คือขอ่บแบบนี้คือดิบดิบ
นี ค่ะ
เป็นขอบที่มีอะไรยุ่ยๆน่าจะเคยเห็นกันนะคะคือตัดหนังมาแล้วก็มีการยุ่ยๆอะไรของมันได้
ค่ะ
เพราะว่า
อือฮึ
ไม่ได้ทาขอบ แต่ถ้าทาขอบเนี่ยก็ต้องทำให้ขอบเนี้ยบเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วก็แปลว่า
มันก็
ทาไม่เนียน
ไม่ผ่าน คิว ซี นะอา
ใช่ไม่ผ่าน คิว ซี
ค่ะ สำหรับคอลเลกชันนี้มีกี่สีกี่แบบมีแบบเดียว
ค่ะ มีแบบเดียวแต่ว่ามีห้าสีค่ะ
ค่ะ ก็คือจะมีสีชมพ
ชมพูู
เขียวสะท้อนแสง
ใช่ค่ะ
สีน้ำเงิน สีน้ำตาล
สี น้ำตาลและส้ม
ส้มทำไมเราถึงเลือกที่จะเป็น ห้า สีนี้อะคะ
จะ summer แล้วค่ะ
อา
เลยเวลาออกคอลเลกชันต่างๆมาฝ้ายก็อยากให้มันเข้ากับสภาพอากาศ สภาพแฟชั่น
อา
เทรนด์ในณตอนนั้น อย่างตอนตัวหนังขนเนี่ยออกมาตอนที่เป็นหน้าหนาวอ่ามีขนมันแบบมันเหมาะ
ค่ะ อา
อย่างตอนนี้จะ summer แล้วฝ้ายก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นสีสันแล้วล่ะ
ค่ะ อันนี้ใช้สำหรับหนังตัวไหนอะคะ?
อันนี้จะเป็นคอลเลกชันถัดไปค่ะ
ว้าว ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นค่ะ
แบบนะ แต่แอบดูแบบหนังไว้ก่อนได้นะจ๊ะ
เราใช่ค่ะ เราก็จะคิดแล้วแต่ว่าในณตัวเนี้ยเราจะใช้หนังแบบนี้ เพราะว่าให้คนได้มาสัมผัสเรารู้สึกหนานุ่มและแข็งแรง
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเหตุผลหนึ่งที่ฝ้ายยังไม่ได้อธิบายเรื่องว่าทำไมไม่มีซิปไม่มีสายสะพายคือคนถามมาเยอะ
ค่ะ
พอเราใช้โปรแกรม ไลน์ ในการติดต่อสื่อสารน่ะ คนก็จะมาคอมเมนต์ว่า
บริษัท One World Tour and Travel คุ้มค่าทุกระดับของการเดินทาง ศูนย์สอง สี่สี่แปด หกสามสามแปด ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง แผ่นดินธรรมอินตรอจำกัด ศูนย์แปดหก แปดสี่หก เก้าเก้าเก้าห้า
เหตุผลหนึ่งที่ฝ้ายยังไม่อธิบายเรื่องว่าทำไมไม่มีซิปไม่มีสายสะพายคือคนถามมาเยอะพอเราใช้โปรแกรม
ค่ะ
ไลน์ ในการติดต่อสื่อสารน่ะคนก็จะมาคอมเมนต์ว่าไม่มีสายยาวเหรอคะ
อืม
ไม่มีซิปเหรอคะ
ก็คือ นานาจิตตังไง
ไม่คล้องไหล่เหรอคะ
อ่าฮะ
คือฝ้ายคิดมาหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าในหนึ่งเดือนที่ฝ้ายใช้อ่ะฝ้ายก็เอามาดูโอเคเราจะมีคล้องไหล่ดีไหม step แรกคือจะมีซิปดีไหมเป็นคำถามเพราะทุกคนจะถามว่ากระเป๋าไม่มีซิปหรอกลัวคนล้วง
ค่ะ หนึ่งใช่
คนกลัว ทีนี้เราก็โอเคถ้าเรามีซิปปุ๊บเนี่ยเวลาเราคล้องอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มีมือจะไปรูดซิปที่จะเอาของอะเราก็เลยก็ต้องระวังเอาเพราะว่ามันพอเป็นเป็นคล้องแขนเราต้องคล้องไว้ข้างหน้า
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่มีสายสะพายยาวก็เพราะว่าถ้าไซส์นี้แล้วสายสะพายยาว
มันจะอยู่ใหญ่ไปไหม
คนสะพายจะตันจะทำให้คุณไม่สวย
อ่ามีเหตุผลด้วยค่ะ
ไปก็นึกถึงว่าแบบคือคนที่จะมาซื้ออ่ะเราไม่สามารถจะไปควบคุมได้ว่าต้องหุ่นแบบนี้นะถึงจะมาซื้อได้หรือว่า
บอดี้แบบนี้ใช้กระเป๋าแบบนี้อืมค่ะ
ความสูงต้องเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำไมถึงไม่ให้เข้าไหล่ได้
อ่า
เพราะว่ามันมาจากเหตุผลที่ไฟไม่มีซิปค่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าเข้าไหล่ปุ๊บไม่รู้ใครมาทำอะไรข้างหลังเราเพราะมันอยู่ด้านหลังมันจะโผล่มาแค่ข้างหน้า
ถูก
ไอ้นั่นตัดไอ้นี่ตัด
คือตอนนี้ที่ออกมาในโปรเจกต์นี้คือมันลงตัวแล้วอะครับ
มันลงตัวว่า
มันลงตัวมากว่าเหตุผลมันมีเหตุและผลของมัน มันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องฝ้ายค่ะ เขาได้ใช้แล้วจริงๆ แล้วเขาสามารถตอบโจทย์ทุกคำถามได้
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วไม่สวยไม่เอา
ค่ะ
ถือปุ๊บจะต้องสวย
นอกจากนั้นยังไม่หมด
ค่ะ
ในแบรนด์นิชาของเราก็ยังมีอีกหนึ่งอย่าง ที่ตอนนี้
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะคือของข้างในกระเป๋าจะหวงจะเป็นคนหวงของไฟก็เลยถ้ามีกุญแจบ้านแล้วถ้ากุญแจบ้านไปทำให้แว่นตาไฟเป็นรอย
ค่ะ แว่นเราเป็นรอยมือถือเราเป็นรอย
หรือมือถือเราเป็นรอยหรือกระเป๋าเงินที่เป็นหนังของเราจะเป็นรอยเพราะไอ้ตัวนี้ไฟก็
ค่ะ
ไม่ได้อ่ะต้องมีตัวเก็บค่ะไฟก็เลยทำให้มันเป็นสามารถดึงเก็บ
อ่า
ได้แล้วเวลาเราเก็บไว้ในกระเป๋าเราอ่ะแม้กระทั่งมีมีกระเป๋าใบหนึ่งของฝ้ายเหมือนกันฝ้ายใช้เมื่อก่อนก็จะเป็นต้องบอกเมื่อก่อนด้วยนะเดี๋ยวนี้ก็ใช้แต่ของตัวเองอย่างเงี้ย
อาค่ะ
คือข้างในเขาก็เป็นหนัง
อืม
ทีนี้เวลาเราใส่กุญแจบ้านเข้าไปอ่ะเราก็จะห่วงกระเป๋าเราว่าไอ้หนังที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะต้องเป็นรอยแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ยอมใส่กุญแจบ้านพอทำอันนี้ปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม ค่ะ อืม เรา save แล้ว
มันตอบสนองความความต้องการและความหวงของของฝ้ายแล้วก็มีคนที่แบบเอาไปใช้เยอะ
ตอนนี้เรามีทั้งสองคอลเลกชันแล้ว
ค่ะ
ทำไมเราไม่มีหน้าร้านนะคะน้องฝ้าย
ก็จริงๆแล้วยัง เหมือนกับเวลาด้วยอะค่ะเวลาอาจจะยังมีไม่มากเราก็เลยเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะพกรายละเอียดใน
ค่ะ
iPad เนี่ยค่ะ
อา
ไปได้ทุกที่เลย
ค่ะ
เราอยากจะดูตอนไหนหรือเราอยากจะส่งรูปอะไรให้ให้รายละเอียดตอนไหนเราก็คือแค่
อัปข้อมูล
iPad เครื่องเดียวไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนโลกออนไลน์มันสามารถติดต่อเชื่อมสื่อสารกันได้ดีมากอยู่แล้วไฟก็เลยคิดว่าเราลองทางนี้ไปก่อนถ้าเกิดว่าในอนาคตอาจจะมีการขยายไปมีหน้าร้านให้คนได้เข้ามาดูได้เข้ามาจับเข้ามาเลือกกันได้ก็อาจจะมีได้ค่ะ
อืม ซึ่งยูมองว่าน่าจะเร็วๆนี้แน่เลย เพราะว่าตอนนี้กลุ่มเราก็ให้ความสนใจกันเยอะมากค่ะก็ติดตามดูได้ว่าเมื่อไหร่น้องฝ้ายมีหน้าร้านเราจะได้แวะไปเยี่ยมชมกันด้วย
<chuckles> ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะใช่ค่ะ
เนาะ ค่ะ งั้นให้น้องฝ้ายฝากถึงคนที่ยังไม่มี Instagram ของเรา รวมถึงคนที่มีแล้วแล้วให้เข้ามาดู
ค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ค่ะที่ Instagram นะคะของกระเป๋าก็คือ แอทนิชา underscore by นิชานันค่ะ
ค่ะ
หรือจะเข้ามาดูใน Instagram ของฝ้ายด้วยก็ได้ก็ แอทฝ้ายนิชานัน
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งให้น้องฝ้ายฝากถึงแฟนรายการสอดรู้สอดเห็นรวมถึงแฟนคลับของเราว่าถ้าสนใจที่อยากทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม
ค่ะ
ให้ฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝ้ายว่าจริงๆทุกอย่างมันสำคัญที่ว่าเริ่มต้นนะคะถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มแล้วแล้วกำหนดเป้าหมายไปในทางที่ชัดเจนมันจะทำให้เราสามารถไปได้ไกลคือฝ้ายว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เริ่มสักทีเอ่อมีความคิดสะเปะสะปะไปเรื่อยๆมันก็ไม่ชัดเจนสักทีฝ้ายว่าถ้าคิดได้แล้วอยากทำอะไรแล้วแล้วเห็นลู่ทางที่มันสามารถทำได้ให้รีบลงมือทำค่ะแล้วก็กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ลุยเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฝ้ายมากๆเลยให้พี่ยุ่งมาสอนรู้สอนเห็นเกี่ยวกับธุรกิจธุรกิจใหม่ อันนี้ก็คือมีทั้งกระเป๋าหลายแบบเลย ซึ่งเป็น
ค่ะ
สิ่งที่ถูกใจของสาวๆหลายๆคนค่ะถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้พี่ยุ่งขอช็อปไปสักใบสองใบ
ค่ะ ค่ะได้เลย <chuckles>
นะแล้วยังไงจะติดตามผลงานละครทางช่องเจ็ดด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่ให้ยุ่งมาสอดรู้สอดเห็นที่ The Box Props and Studio นะคะ บริษัท One World Tour and Travel คุ้มค่าทุกระดับของการเดินทาง ศูนย์ สอง สี่ สี่ แปด หก สาม สาม แปด ไปเพชรบุรีครั้งใดอย่าลืมแวะไปแม่กิมหลัง แผ่นดินธรรมอินตรอจำกัด ศูนย์ แปด หก แปด สี่ หก เก้า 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 ห้า